เรามักถูกบอกว่าศาสนาทุกศาสนาล้วนแล้วแต่สอนให้ทุกคนเป็นคนดี และเราก็มักจะถูกบอกว่าถ้าอยากคุยกับใครโดยไม่มีปัญหา อย่าคุยเรื่องการเมืองและศาสนา เอ้า ทำไมเราถึงคุยเรื่องที่สอนให้เราเป็นคนดีกันไม่ได้อะ อยากให้คนเป็นคนดี ก็ต้องคุยกันเรื่องความดีอย่างศาสนาได้ดิ เพราะฉะนั้นนี่คือ Why is it good ทำไมศาสนาถึงเป็นสิ่งที่ดีอะ ยอมรับเลยครับว่าหาทำมากๆเอาเรื่องศาสนามาคุย นี่คือยังปวดหัวมาจนถึงตอนถ่ายเลยครับ แต่ทำ Why is it good ทั้งทีจะไม่คุยเรื่องนี้ได้ไง จริงๆแล้วเราคงไม่ต้องมาอธิบายกันว่าศาสนามันดียังไงมากนักนะครับ เพราะก็มักรู้กันอยู่แล้วตามที่บอกไป คือมันช่วยชี้ทางให้คนใช้ชีวิตเป็นคนดีได้ ทีนี้ปัญหาที่มักเกิดตามมาคือไอ้การช่วยให้คนเป็นคนดีเหมือนๆกันเนี่ย มันดันไม่เหมือนกัน เอาแบบ basic basic เลยครับ ก็คือบางศาสนาห้ามกินหมู อีกศาสนาให้กินได้ แต่ก็มีคำสอนว่าฆ่าสัตว์นั้นเป็นบาป หรือเอาแบบชัดๆก็พระในบางศาสนาต้มเบียร์ขายหาเงินเข้าวัดได้ อีกศาสนาบอกว่าดื่มของพวกนี้ไม่ได้ เพราะเป็นบาป ซึ่งอะไรแบบนี้ก็มีตั้งแต่เรื่องเล็กไปใหญ่นะครับ แล้วก็ซับซ้อนแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่และช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ จนทำให้มักเตือนกันว่าคุยเรื่องศาสนาไปก็จะขัดแย้งกันนั่นแหละ แต่ถ้าไม่คุยก็เหมือนว่าแค่ซุกเรื่องนี้ไว้ใต้พรมเฉยๆ ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่ ใช่ปะ คำว่าศาสนาตรงกับภาษาอังกฤษว่า religion ซึ่งมาจากภาษาละตินว่า religio มีความหมายว่าผูกพันหรือสัมพันธ์ครับ ก็คือความผูกพันที่มนุษย์มีต่อพระเจ้า ซึ่งแสดงออกผ่านความศรัทธา ความเคารพยำเกรงของมนุษย์ต่อพระเจ้านั่นแหละครับ สำหรับในภาษาไทยมาจากภาษาสันสกฤตว่าศาสนาครับ ที่หมายถึงคำสั่งสอน ซึ่งเดิมทีก็ใช้แบบศาสนาของพระพุทธเจ้าของพระเยซูคริสต์ก็หมายถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระเยซูคริสต์นั่นแหละ แล้วค่อยเปลี่ยนความหมายมาเป็นการพูดถึงศาสนาที่หมายถึงลัทธิความเชื่อที่ว่าด้วยบุญบาป และก็มีองค์ประกอบแบบอื่นๆที่เราเข้าใจกันครับ ส่วนศาสนาเกิดขึ้นได้ยังไงนั้นนักปรัชญาและนักวิชาการก็พยายามอธิบายมาตลอดแบบที่คลาสสิกคลาสสิกก็คืออย่างแรกเกิดจากความกลัว กลัวในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและสร้างตัวแทนเป็นพระเจ้าขึ้นมา เพื่อให้คนเราสามารถอธิบายหรือรับมือกับสิ่งที่กลัวได้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่คล้ายกันก็คือความโง่เขลาครับ ความไม่รู้ แล้วก็สร้างคำอธิบายต่างๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถอธิบายต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ จะได้รับมือกันได้คล้ายๆกับแบบแรกครับ หรือบางทีก็อาจจะเกิดจากการเชิดชูบุคคลสำคัญแบบมากๆก็ได้ครับ ซึ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของคนจำนวนมาก ลักษณะนี้ก็ทำให้เกิดลัทธิศาสนาได้ นอกจากนั้นก็ยังมีคำอธิบายว่าศาสนาเกิดจากเรื่องทางเศรษฐกิจและก็ชนชั้น และใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการความสัมพันธ์ของคนแบบที่มาร์กซิสอธิบายก็มีครับ จะเกิดขึ้นจากปัจจัยอะไรนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าศาสนาได้เกิดขึ้นแล้ว และก็ส่งผลต่อชีวิตของผู้คนมาอย่างยาวนาน ศาสนาหลักของโลกที่เก่าแก่ที่สุดที่ยัง active อยู่อย่างพราหมณ์ฮินดูนี่ก็สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่ราว สองพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลโน่นนะครับ แล้วก็มีศาสนายูดาห์หรือว่ายิวที่อาจเกิดไล่เลี่ยกัน ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะอธิบายนะครับ หลังจากนั้นก็มีพุทธ เต๋า ขงจื้อ คริสต์ อิสลาม และซิกเกิดขึ้น นี่ยังไม่รวมกับนานาความเชื่อและศาสนาอีกนับพันที่มีผู้ศรัทธากระจัดกระจายอยู่ในโลกนะครับ คุณูปการของศาสนาคือช่วยจัดการให้คนใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ อยู่ในครรลองอยู่ด้วยกันได้โดยไม่มีปัญหา เอ่อ มันก็อาจจะมีบ้างแหละครับ แต่นั่นแหละครับ พอศาสนาเติบโตขึ้นมันสร้างสิ่งต่างๆไว้ให้โลกจริงๆ เอาอันที่เราจะพอจินตนาการกันออกก็อย่างในช่วงยุโรปในยุคกลางนะครับ
เฮ้หลุดเฟรม
ครับ ช่วงที่ศาสนาเติบโตมากๆ ได้ปะ ช่วงที่ศาสนาเติบโตมากๆนะครับ มันช่วยเข้ามาจัดการความวุ่นวายหลังโรมันล่มสลายและแผ่ขยายเป็นวงกว้าง ส่งผลต่อคนจำนวนมาก องค์กรศาสนาอย่างคริสตจักรใหญ่โตพอที่จะคานอำนาจกับอิทธิพลของอาณาจักรต่างๆได้ และก็เป็นตัวแปรช่วยให้เกิดการศึกษาและฟื้นฟูวิทยาการต่างๆ จากโรมัน ซึ่งเป็นรากฐานของความรู้สมัยใหม่ด้วยครับ อีกคุณูปการชัดๆครับ ที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้กันนัก มาจากโลกมุสลิมครับในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน คือในช่วงราวคริสตศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบสาม เป็นยุคทองของศาสนาอิสลาม มีศูนย์กลางอยู่ที่แบกแดดครับ ด้วย location ที่อยู่ตรงกลางระหว่างเอเชียและก็ยุโรปทำให้กลายเป็นศูนย์กลางทั้งการค้าและการแลกเปลี่ยนความคิดและการเรียนรู้ครับ มีการค้นคว้าและค้นพบสิ่งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การเกิดขึ้นของมหาวิทยาลัย ความรู้ด้านจักษุ หรือแม้กระทั่งการใช้แปรงสีฟันและการดื่มกาแฟที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ครับ แต่ไม่มีอะไรมีด้านเดียวครับ เมื่อศาสนาใดๆแผ่ขยายออกไปมากขึ้น ก็มีโอกาสได้พบปะกับศาสนาอื่นๆมากขึ้นเท่านั้น คุยกันได้อยู่กันดีก็ดีไปครับ แต่หลายครั้งก็เกิดความขัดแย้งและหลายครั้งก็รุนแรงได้ กรณีที่ถูกกล่าวถึงบ่อยๆในประวัติศาสตร์ก็คือสงครามครูเสดครับ ความขัดแย้งระหว่างมุสลิมและคริสเตียนที่แย่งชิงพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเดียวกัน เป็นสงครามที่กินเวลากว่าสองศตวรรษ หรือกรณีร่วมสมัยก็มีตั้งแต่ระดับชาติอย่างกรณีพิพาทอินเดียปากีสถานที่มีเรื่องศาสนาฮินดูและอิสลามมาเกี่ยวข้องด้วย หรือใกล้บ้านเราในเมียนมาก็มีความขัดแย้งรุนแรงอย่างต่อเนื่องของชาวพุทธและมุสลิม จนเกิดเป็นกรณีโรฮิงญาอพยพที่เราเคยได้ยินได้เห็นกันนั่นแหละครับ หรือแม้แต่คนศาสนาเดียวกันแต่ต่างนิกายก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่แพ้กัน อย่างเช่น กรณีในไอร์แลนด์เหนือที่เคยเกิดความขัดแย้งรุนแรงระหว่างชาวนิกายโปรเตสแตนต์และคาทอลิกครับ หรือในบ้านเราเร็วๆนี้ก็มีเรื่องราวที่อาจจะเป็นต้นทางของความขัดแย้งได้เหมือนกันนะครับ คือมันมีความพยายามจะเสนอให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ คือรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ลองไปหาย้อนอ่านกันดูได้นะครับ มีเรื่องราวความขัดแย้งที่มีศาสนาเป็นปัจจัยเกิดขึ้นอีกมากมายหลายที่บนโลกนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นอยู่เสมอเรื่อยๆด้วย แล้วหลายๆครั้งมันก็นำมาสู่ความรุนแรงด้วยครับ หากใครที่สนใจประเด็นแบบนี้ มีหนังสือรวมบทความที่ชื่อว่าศาสนากับความรุนแรงอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อหายืมมาลองอ่านกันดูได้ครับ ถึงจะเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง แต่ศาสนาก็ยังคงตอบสนองความคิดและชีวิตของคนจำนวนมากครับ ข้อมูลจากปี สองพันยี่สิบ บอกให้เราได้รู้ว่าโลกเรามีประชากรที่นับถือศาสนาคริสต์มากที่สุด คือ สองพันสามร้อยแปดสิบ ล้านคน รองลงมาคือศาสนาอิสลาม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ล้านคน ถัดลงมาก็คือฮินดูและก็พุทธตามลำดับครับ ส่วนในเรื่องของการเติบโตของประชากรที่นับถือศาสนาต่างๆนั้นมีการประเมินกันว่าในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันหกสิบ ประชากรชาวคริสต์และชาวมุสลิมจะเพิ่มขึ้น โดยประชากรของแต่ละศาสนาจะเพิ่มขึ้นเป็นราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก รวมกันก็ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยกลุ่มประชากรมุสลิมจะเติบโตมากที่สุด และมีแนวโน้มจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่าชาวคริสต์ในปี สองพันหนึ่งร้อย อย่างไรก็ตามมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจและจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือกลุ่มของคนที่ไม่นับถือศาสนา เพราะหากใช้ข้อมูลชุดเดียวกันจากปี สองพันยี่สิบ พวกเขาจะเป็นกลุ่มประชากรอันดับสาม รองลงมาจากชาวคริสต์และก็มุสลิมครับ มีประชากรรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านคน เยอะเหมือนกันครับ พูดถึงคนไม่นับถือศาสนาอยากขยายความให้เคลียร์กันสักหน่อยครับ จริงๆแล้วคำนี้ในงานวิจัยภาษาอังกฤษมักใช้คำว่า religiously unaffiliated ครับ หมายถึงคนที่ไม่ได้ยึดถือผูกติดกับศาสนา ซึ่งข้างในกลุ่มนี้นั้นก็จะหมายรวมถึงคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยจริงๆ เพราะรู้สึกว่าศาสนามันไม่สำคัญกับเขา และยังรวมไปถึงคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือ atheist นะครับ และรวมถึงคนที่ยังมองว่าพระเจ้าเนี่ยอาจจะมีอยู่หรือไม่มีอยู่จริงก็ได้ เพราะมันยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขอเรียกตามคำที่เราคุ้นว่าคนไม่นับถือศาสนาไปก่อนนะครับ แต่พอเรียกแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่นับถือศาสนา ไม่มีศาสนา มันดูแย่ๆไหมอะ มุมมองแบบนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ และเกิดขึ้นจริงครับ แต่มันควรเกิดขึ้นไหมนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เหตุผลที่คนเลือกที่จะไม่นับถือศาสนานั้นจริงๆแล้วน่าสนใจนะครับ และก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้เรื่องศาสนาด้วย ในงานวิจัยเรื่อง Religious Landscape Study ศึกษาชาวอเมริกัน สามหมื่นห้าพัน คนจากทุกรัฐทั่วประเทศพบว่าคนที่ระบุว่าตัวเองไม่มีศาสนานั้น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกิดและโตมาในบ้านที่นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งอยู่นั่นแหละ แต่พอพวกเขาโตขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองเริ่มขาดความเชื่อในศาสนา โดยส่วนใหญ่มองว่าหลักวิทยาศาสตร์น่าเชื่อถือกว่าหลักของศาสนาครับ รองลงมาก็คือพวกเขาเชื่อเรื่องสามัญสำนึกและตรรกะมากกว่าอะไรที่ไม่มีเหตุผลรองรับ นอกจากนั้นยังมีเหตุผลที่น่าสนใจอีกเช่น เขารู้สึกไม่ชอบลำดับขั้นทางศาสนา ศาสนามีความเป็นธุรกิจมากเกินไป หรือเห็นว่ามีเรื่องอื้อฉาวในวงการศาสนาทำให้เสื่อมศรัทธา นั่นคือที่อเมริกานะครับ แต่มันก็คุ้นๆอยู่ใช่ไหม ส่วนในไทยข้อมูลจาก The Pew Research Center ครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า พบว่ามีคนไทยที่ไม่นับถือศาสนาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ม เสียดายนะครับที่เราหางานสำรวจที่บอกเหตุผลไม่เจอ ถ้าใครเจอก็เล่าให้กันฟังได้นะครับว่าคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเขามีเหตุผลว่าอะไรกันบ้าง แม้พวกเขาที่ไม่ได้นับถือศาสนาจะมีเหตุผลของเขา และก็มีเสรีภาพที่จะเลือกนับถือหรือไม่นับถืออะไรก็ได้ ตามหลักสิทธิมนุษยชน แต่ก็มีคนอื่นๆที่มองพวกเขาในด้านลบอยู่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้เป็นคนดื้อด้านต่อต้านสังคม ไร้หลักศีลธรรมยึดเหนี่ยวจิตใจ คือพูดง่ายๆว่าพอไม่นับถือศาสนาปุ๊บ ก็กลายเป็นคนไม่ดีปั๊บไปเลยครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน Social Psychological and Personality Science ครับ ชี้ว่าคนที่เชื่อว่าไม่มีพระเจ้าถูกมองว่าเป็นคนใจกว้าง มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์และสนุกสนานในงานปาร์ตี้ อะไรแบบนี้เป็นทัศนคติเชิงบวกครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกมองว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเป็นคนที่ผิดศีลธรรม โดยที่เชื่อว่าพวกเขามีแนวโน้มจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องมากกว่าคนที่นับถือศาสนา เบอร์นั้นเลยครับ ทัศนคติเหล่านี้ทำให้ผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือไม่นับถือศาสนาถูกมองว่าไม่น่าไว้วางใจ ถึงขั้นอาจจะเป็นตัวอันตรายครับ สิ่งนี้อาจนำไปสู่การเลือกปฏิบัติในบางบริบท ตัวอย่างเช่น พวกเขาอาจถูกปฏิเสธการจ้างงานในตำแหน่งดูแลเด็ก ภายใต้สมมติฐานที่ว่าพวกเขาเป็นคนที่ไม่มีศีลธรรมก็ได้เป็นต้น อย่างไรก็ดีมีงานศึกษาอีกชิ้นที่ศึกษาคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าจำนวน สี่พันหกร้อยยี่สิบสอง คน ผลการศึกษาสรุปว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าก็มีศีลธรรมนำใจเช่นเดียวกับคนที่นับถือศาสนา และสนใจเรื่องความอยุติธรรม มีความห่วงใยในการดูแลปกป้องคนอื่นจากอันตราย พูดอีกแบบก็คือพวกเขาไม่ได้ใช้ศีลธรรมทางศาสนา แต่มองถึงผลลัพธ์ที่ตามมาของสิ่งต่างๆแทนครับ ข้อมูลนี้สอดคล้องกับสิ่งที่พระนักวิชาการอย่างพระไพศาลวิสาโลเคยให้ความเห็นเรื่องคนไม่มีศาสนาไว้ว่า คนไม่นับถือศาสนาหลายคนเป็นคนที่ดีและมีคุณธรรม เพียงแต่เขาไม่ได้นับถือศาสนาใหญ่ๆ แต่นับถือศาสนาที่เรียกรวมๆว่าศาสนามนุษยธรรม คือเชื่อเรื่องความดี ไม่ทำชั่ว การไม่ทำชั่วนั้นไม่ใช่เพราะกลัวตกนรก แต่ไม่ทำชั่วเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นธรรม ละเมิดสิทธิของผู้อื่น แม้ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่เชื่อว่าความดีมีคุณค่า และความชั่วก่อโทษ ในขณะที่คนจำนวนไม่น้อยไม่นับถือศาสนาแล้ว แต่นอกเหนือจากศาสนาหลักๆของโลกที่ดูเก่าแก่ ก็มีศาสนาใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นทางเลือกอีกมากมายครับ นักวิชาการเรียกสิ่งนี้รวมๆเพื่อลดภาพด้านลบของคำว่าลัทธิว่า New Religion Movement หรือขบวนการศาสนาใหม่ พูดแบบนี้อาจจะนึกไม่ออก นึกว่าในไทยไม่มีหรอกศาสนาใหม่อะไรกัน แต่จริงๆแล้วมันมีครับ และมีขณะที่ว่าในปี สองพันสิบเก้า มีบทความวิชาการที่ทำเรื่องนี้ และพบว่ามีศาสนาใหม่ลักษณะนี้อย่างน้อย ห้า กลุ่มด้วยกัน นี่แค่ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เดียวนะครับ ศาสนาใหม่เหล่านี้บางทีก็มีรากฐานหรืออิงบางอย่างจากศาสนาเดิมๆนะครับ หรือบางทีก็ใหม่แบบแกะกล่องเลยก็มี ส่วนอันที่พอจะคุ้นเคยกันบ้างก็เช่น บ้านสวนพีระมิดครับ อาจารย์อุบลช่วยด้วยนี่แหละครับ ที่คงเคยเห็นตามหน้าข่าว หรือบางคนอาจจะนับธรรมกายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการศาสนาใหม่นี้ด้วยนะครับ ในต่างประเทศที่โด่งดังก็มีพาสตาฟาเรียนครับ หรือกลุ่ม Flying Spaghetti Monster ที่เคลื่อนไหวทางสังคมเรื่องศาสนาและเสียดสีล้อเลียนไปในตัว โดยมีองค์ประกอบทางศาสนาครบถ้วนเลยนะครับ หรือจะเป็นอีกกรณีที่โด่งดังอย่างวิหารซาตาน The Satanic Temple ครับ ซึ่งเป็นศาสนาจริงๆ มีอุดมการณ์จริงๆ และตั้งคำถามเกี่ยวกับการกดขี่ ความไม่เท่าเทียม ความยุติธรรมของรัฐ และอิทธิพลจากศาสนาไปพร้อมๆกันครับ เรื่องราวของวิหารนี้เดือดมากนะครับ ใครพอมีเวลาสามารถหาชมเรื่องราวได้จากหนังสารคดีเรื่อง Hail Satan ครับ ถึงแม้จะดูเท่ดูเป็นศาสนาที่บางคนอาจมองว่ามันเหมาะกับยุคสมัยแค่ไหนก็ตาม แต่ศาสนาใหม่ๆเหล่านี้มีไม่น้อยที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างยากลำบากครับ เพราะต้องปะทะกับความเชื่อเดิมๆ ถูกกีดกัน ถูกคุกคาม ไม่ใช่แค่เพียงจากคนทั่วไปเท่านั้น แต่อาจรวมถึงจากรัฐด้วยนะครับ มีกรณีน่าสนใจคือเรื่องผู้ก่อตั้งศาสนาใหม่ที่โดนจับกุมครับ ลองหาอ่านกันได้จากงานที่ชื่อว่า Why Are There No New Major Religions by John Amon ครับ มีการประเมินว่าจะมีการเติบโตของคนที่ไม่นับถือศาสนาโดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ทั่วโลก โดยเหตุผลของพวกเขาก็ง่ายๆครับ คือศาสนามันไม่ตอบพวกเขาแล้ว มันขัดกับคุณค่าที่พวกเขายึดถือ เช่น มันมีส่วนทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมโดยรัฐ ทำให้คนไม่เท่ากัน มีการเหยียดต่างๆ เช่น การเหยียดเพศ ซึ่งเราจะเห็นได้จากเรื่องความหลากหลายทางเพศ หรือแม้แต่กรณีการกีดกันเพศหญิงออกจากการเป็นนักบวช อันนี้ก็มีเคสในไทยครับ อย่างเรื่องของภิกษุณี ที่ก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายและยอมรับได้นักในองค์กรศาสนาพุทธในไทย พอเป็นแบบนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องการปรับตัวของศาสนาเองครับ ว่าตัวเองจะพาไปต่อยังไง สันตะปาปาฟรานซิสก็เคยยอมรับว่า โครงสร้างของศาสนาจักรปัจจุบัน คือสิ่งที่ทำให้เราแบ่งแยกและออกห่างจากคนรุ่นใหม่ และจำเป็นต้องปฏิรูปโครงสร้างดังกล่าว โดยต้องให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตของศาสนาจักรเองด้วย หรือในไทยนักวิชาการด้านปรัชญาอย่างคมกฤชอุ่ยเต็กเค่งหรือเชฟหมี ก็เคยให้ความเห็นทำนองว่า ยังไม่เห็นองค์กรศาสนาในไทยปรับตัวเลย เผลอๆทำสวนทางซะด้วยซ้ำ เขายังบอกอีกว่าการที่ศาสนาจะยังอยู่รอดต่อไปหลักๆ แล้วมันมีแค่สองทางครับ ก็คือปรับให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของโลก หรืออีกทางก็คือทำให้มันแข็งขึ้น เข้มงวดขึ้น ซึ่งคมกฤชบอกว่าเหมือนว่าไทยดันเลือกแบบหลังครับ ครับจารย์ผมก็เห็นแบบนั้นเหมือนๆกันครับ เอาละครับ เล่ามาทั้งหมดนี้คงพอจะเห็นว่าคนจะนับถือศาสนาใดหรือไม่นับถือ อาจจะไม่ได้เป็นเครื่องช่วยระบุว่าคนนั้นมีศีลธรรมเป็นคนดีหรือไม่ เพราะในความเป็นจริงศีลธรรมและความดีงามต่างๆ ก็ถูกให้คุณค่าและปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ศีลธรรมชุดไหนจะอยู่ต่อ ความเชื่อไหนจะปรับตัวเองตอบสนองต่อผู้คนบ้าง อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ระหว่างที่สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนั้น เสรีภาพในการนับถือศาสนาเป็นสิ่งที่สำคัญ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราเคารพเสรีภาพของคนอื่นได้เท่ากับเสรีภาพของตัวเราเองไหม และมีใครพยายามจะลิดรอนเสรีภาพของเราอยู่หรือเปล่า ชอบไม่ชอบหรืออยากแลกเปลี่ยนตรงไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และจะขอบคุณมากๆหากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรา หวังว่าจะมีความสุขกับทุกสิ่งที่คุณเลือก และสนุกกับการตั้งคำถามกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ Why is it good ทำไมสิ่งนั้นสิ่งนี้ถึงดีอ่ะ แล้วเจอกันครับ
เล่นมุกเลยดีวะ
ผมกำลังคิด จริงๆตอนแบบนี้มันต้องจบด้วยพุทธศาสนสุภาษิตเนาะหรือไม่ก็ต้องเป็นแบบวลีภาษาละตินอะไรเงี้ยแล้ว
เอองั้นลองเดินกลับไปเล่าใหม่
แล้วพอแปลออกมาปุ๊บมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวลองคิดมาสักอันหนึ่ง
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สวัสดีครับ อะไรเงี้ยนึกออกป่ะทำไมเราถึงคุยกันเรื่องสิ่งที่สอนให้เราเป็นคนดีเอ้าทำไมเรื่องที่คุยได้ให้เหี้ยอะไรวะ ถึงจะเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งแต่ศาสนาก็ยังคงต้องตอบโอ้ยเหี้ยก็มีศาสนาใหม่ๆเกิดขึ้นแบบรูเบรบูเบรพอมันผิดแล้วมันชอบแกล้งตัวเอง เดี๋ยวผมจะมีสติให้มากขึ้นครับ